สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวไอเทมเด็ดใช้ดีบอกต่อนะครับเป็นไอเทมที่เอาไว้บำรุงผิวกายด้วยการสครับผิวนั่นเองครับการสครับผิวกายนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆนะครับช่วยทำให้ผิวของเรานะครับมีความนุ่มลื่น มีความเรียบเนียนมากขึ้น แล้วก็ยังดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะครับน้องโก้เลยได้รวบรวม 4 ไอเทมเด็ดนี้นะครับมาแชร์กับทุกคนได้ทราบกันว่าจะมีไอเทมเด็ดอะไรบ้างนะครับก่อนจะไปชมน้องโก้ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับ หลายคนที่รู้สึกว่าทาครีมบำรุงผิวนะครับด้วยโลชั่นต่างๆ แล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเห็นผลลัพธ์นะครับหรือว่าผิวมันดูไม่เรียบเนียนไม่ดูกระจ่างใสขึ้น แนะนำว่าให้ลองสครับผิวดูนะครับน้องโก้ขอเริ่มต้นด้วยเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ใช้จนไม่นับซองแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันดีมากๆจริงๆนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวโยโกะนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นสูตรโยเกิร์ตนะครับ spa milk salt นั่นเองครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นสูตรที่มีส่วนผสมของเจ้าตัวโยเกิร์ตนะครับแล้วก็ยังมีส่วนผสมของคอลลาเจนนะครับวิตามิน B3 แล้วก็วิตามิน E อีกด้วยนะครับอันนี้จะเป็นซองสีชมพูนะครับแล้วก็สิ่งที่น้องโก้ชอบมากๆจากเจ้าตัวนี้นะครับก็คือในเรื่องของเจ้าตัวเนื้อเกลือของเขานะครับมันจะเป็นสีออกชมพูชมพูครับคุณผู้ชมนี่นะครับคุณผู้ชมเนื้อเกลือของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเนื้อเกลือออกสีชมพูชมพูนะครับแล้วเวลาเราทาลงบนผิวเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการสครับผิวได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับไอเทมนี้นะครับน้องโก้แนะนำว่าให้เอามาใช้บริเวณที่ผิวหนังของเรานะครับรู้สึกว่ามันแห้งๆกลั้นๆดำๆคล้ำๆอย่างเช่นขาหนีบข้อพับอะไรพวกนี้สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับแล้วก็แนะนำมากๆเจ้าตัวนี้เป็นสิ่งที่น้องโก้ใช้ในช่วงแรกๆแล้วรู้สึกว่ามันดีจริงๆนะครับช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูนุ่มลื่นดูเรียบเนียนได้นั่นเองครับต่อมาสำหรับไอเทมที่2นะครับไอเทมนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น้องโก้ได้ลองเจ้าสูตรนี้แล้วนะครับรู้สึกว่าอยากลองสูตรอื่นบ้างนะครับแล้วพอดีว่าเขาออกเป็นสูตรใหม่ออกมานะครับนั่นคือเจ้าตัวโยโกะตัวนี้นั่นเองครับเจ้าตัวนี้เขามีชื่อว่าโยโกะนะครับ Salt Body Scrub นะครับเป็นสูตรแตงโมผสมนมฮอกไกโดนั่นเองครับแน่นอนว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะมีส่วนผสมของเจ้าตัวนมฮอกไกโดแล้วก็เจ้าตัวแตงโมนะครับซึ่งทำให้ผิวเนี่ยดูนุ่มลื่นดูกระจ่างใสมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งสิ่งที่น้องโก้ชอบจากเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ประมาณหลายซองแล้วเหมือนกันนะครับที่น้องโก้ใช้หมดไปนะครับเพราะว่าชอบจริงๆบางทีก็รู้สึกว่าสลับกันนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับตัวสีชมพูเนี่ยก็สลับกันใช้นะครับสำหรับวิธีการใช้นะครับน้องโก้ก็จะใช้ตัวนี้คล้ายกันเลยนะครับก็คือใช้ในเรื่องของการสครับผิวนะครับบริเวณที่รู้สึกว่าเราต้องการสครับให้เซลล์ผิวเก่าที่มันตายแล้วเนี่ยให้มันหลุดออกนะครับแล้วก็สครับนะครับให้มันมีความกระจ่างใสขึ้นนะครับแล้ววิธีการสครับที่ดีก็คือเราควรที่จะ สครับแบบเบามือนะครับแล้วก็แนะนำเลยนะครับใครที่รู้สึกว่าผิวหนังตัวเองนะครับไม่ค่อยเรียบเนียนนะครับไม่ค่อยนุ่มลื่นแล้วก็ดูไม่กระจ่างใสนะครับว่าให้ไปลองเลยนะครับสำหรับสครับขัดผิวของโยโกะนะครับของเขาเนี่ยดีจริงๆเด็ดจริงๆนะครับแล้วก็มีอยู่ด้วยกันอยู่หลากหลายสูตรนะครับน้องโก้ก็ซื้อมาหลายสูตรเหมือนกันนะครับแต่สูตรที่ชอบมากที่สุดก็คือ2สูตรนี้นั่นเองครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่ไอเทมที่3กันดีกว่าครับสำหรับไอเทมที่3นี้นะครับเอาใจคนชอบสครับกาแฟนะครับนั่นคือเจ้าไอเทมนี้นะครับจากโยโกะเหมือนกันนะครับเจ้าตัวนี้เขามีชื่อว่าโยโกะนะครับ Coffee Salt Scrub Shower Bath นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเป็น 100% Natural อีกด้วยนะครับซึ่งคุณสมบัติของเจ้าไอเทมนี้นะครับเขาบอกไว้เลยครับว่าเขามีส่วนผสมของเจ้าตัวกากกาแฟนะครับมีวิตามิน E มีคอลลาเจนนะครับแล้วก็ยังมี olive oil อีกด้วยนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ชอบจากเขามากๆนะครับก็คือในเรื่องของเจ้าตัวเนื้อสครับนั่นเองนะครับแล้วก็กลิ่นแบบหอมมากๆนะครับก็จะมีส่วนผสมของกากกาแฟแบบนี้ด้วยครับคุณผู้ชมเจ้าตัวนี้นะครับกลิ่นของเขามันจะเป็นกลิ่นกาแฟอ่อนๆนะครับแล้วก็ยังมีส่วนผสมแบบคล้ายๆกลิ่นของเจ้าตัวช็อกโกแลตนะครับหรือว่าคาราเมลอะไรสักอย่างคือมันหอมๆหวานๆมากครับซึ่งสิ่งที่เด็ดมากๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับคือมันเป็นสครับที่อย่างแรกคือมันไม่บาดผิวครับคุณผู้ชมแล้วเวลาเราสครับนะครับมันก็จะรู้สึกว่ามันเรียบลื่นไปกับผิวได้อย่างดีมากๆสครับได้ฟินแล้วก็เพลินมากๆทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ชอบทิ้งไว้บนผิวประมาณ 2-3 นาทีนะครับแล้วก็ค่อยล้างออกแล้วจะรู้สึกว่าผิวเนี่ยนะครับมันดูนุ่มลื่นนะครับมันดูเรียบเนียนแล้วมันก็ดูชุ่มชื้นขึ้นมากๆนะครับซึ่งมันแตกต่างจากสครับตัวอื่นที่น้องโก้เนี่ยเคยใช้มานะครับหลังจากใช้แล้วเนี่ยบางครั้งเราจะรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนผิวมันขาดความชุ่มชื้นไปนะครับผิวมันจะดูแห้งๆขึ้นแต่เจ้าตัวเนี้ยไม่เป็นซึ่งน้องโก้เนี่ยแนะนำแล้วก็ชอบมากๆเลยทีเดียวครับต่อมาสำหรับไอเทมสุดท้ายนี้นะครับน้องโก้ไม่ได้ใช้เจ้าตัวนี้เป็นการสครับผิวโดยตรงนะครับแต่ใช้เป็นไอเทมเสริมนะครับที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวดูกระจ่างใสมากขึ้นนะครับนั่นคือเจ้าตัวผงขมิ้นชัน 100% นะครับอย่างที่น้องโก้ใช้ก็คือเจ้าตัวแบรนด์สุภาพรนั่นเองนะครับถ้าใครติดตามกันอยู่เนี่ยจะทราบว่าน้องโก้ใช้เจ้าตัวนี้นะครับบ่อยมากๆแล้วก็ใช้หมดจนไม่นับซองแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวผงขมิ้นชันเนี่ยนะครับเขาจะมีส่วนผสมนะครับที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวดูกระจ่างใสนะครับแล้วก็ดูมีน้ำมีนวลดูเปล่งปลั่งมากขึ้นนะครับซึ่งวิธีการใช้เจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้จะไม่ได้ใช้เจ้าตัวนี้สครับผิวโดยตรงนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เหลืองจนเกินไปนะครับแล้วก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะครับตักออกมาในปริมาณหนึ่งนะครับแล้วก็มาผสมกับเจ้าตัวสครับที่ใช้อยู่นะครับแล้วก็นำมาขัดผิวนะครับแล้วจะรู้สึกว่าผิวมันดูกระจ่างใสขึ้นมันดูขาวมันดูแบบเรียบเนียนมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับเขามีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันทำให้ผิวของเรานะครับมันจะติดเหลืองสักแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมหลังจาก1วันไปแล้วนะครับมันก็จะกลับมาสู่สภาพผิวปกตินะครับแต่เราเนี่ยไม่ได้ใช้ทุกวันมันก็เลยไม่ได้เหลืองทุกวันนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไอเทมเด็ดนะครับที่นุโก้เอามาแชร์ในวันนี้นะครับที่ช่วยในเรื่องของการสครับผิวให้มีความนุ่มรื่นมีความเรียบเนียนแล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยน่าจะชอบแล้วก็น่าจะเอาไปเป็นไอเดียในการซื้อนะครับแล้วก็บำรุงผิวกันนะครับอย่างเช่นเจ้าพวกนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ตาม 7-Eleven เว่นนะครับหรือว่าจะเป็นออนไลน์ก็ได้นะครับ อย่างพวกนี้ก็มีออนไลน์นะครับ ลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับ แนะนำมากๆครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับ ก่อนจะไปนะครับน้องโก้ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย